เป็นไงเด้อ ฝั่งไทยแลนด์หันคือเงียบแท้เนาะข่าวอันนี้เนาะ รอดูอยู่นี่เมื่อไหร่จะถึงพนมเปญสักทีวะ กูบอกแล้วอย่าเก่งหลาย
มา
เห็นบ่
ตึงหมดมือ
เฮ็ดหยังก็บ่ได้ หัวหลอกก็หัวหลอกบ่ออกเด้อนี่หั่นเนาะ เป็นไง อะไรเจ้านายทหไอทหารทัพสองน่ะ ไปไสแหละ หนีไปต่างประเทศแล้วบ่ เห็นข่าวคือเงียบแท้หั่นเนาะ
สบายดีสวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้
อยากหัวหลอกก็หัวหลอกบ่ออกเด้อสงสารก็สงสารบ่เป็นเด้อน่ะเนาะ
อจ้าเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ทักทายสบายดี ล่าสุดหนุ่มเขมรคนนี้อวดเก่ง อวดดี อัดคลิปท้าทายคนไทย บอกว่ารอดูคนไทยอยู่ อยากเห็นว่าประเทศไทยเป็นยังไงบ้าง เห็นข่าวเงียบกริบ หนุ่มเขมรคนนี้ออกมาปากเก่ง บอกว่าแม่ทัพภาคที่สองหายไปไหน ทำไมไม่เห็นโผล่หัวออกมาเลย เพราะว่าหนุ่มเขมรรอดู แล้วก็รอติดตามข่าวฝั่งไทยไม่เห็นมีการเคลื่อนไหวอะไรเลยเนาะพี่น้องเนาะ ล่าสุดหนุ่มเขมรคนนี้พี่น้อง เพิ่นก็เลยออกมาอัดคลิปท้าทายคนไทยพี่น้องเอ้ยท้าทายคนไทยแล้วอยากเห็นว่าบ้านเมืองของประเทศไทยเป็นอะไรยังอยู่ดีกินดีอยู่บ่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่เห็นข่าวข่าวเกี่ยวกับประเทศไทยเพิ่นว่าพี่น้องแบบว่าประเทศไทยเป็นมุดหัวอยู่หม้องใดล่าสุดพี่น้องพอเฮ็ดคลิปออกมาได้บ่นานพี่ชายเพิ่นน่ะพี่น้องโดนโดนฝั่งไทยยิงตุยออกมาร้องห่มร้องไห้พี่น้องเอ้ยออกมาอัดคลิปร้องไห้ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็อัดคลิปปากดีใส่คนไทยอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าล่าสุดตอนนี้ฮ้องไห้น้ำตาแทบเป็นสายเลือดนี่แหละเพราะว่ากรรมตามสนองบ่ต้องรอศาสนาพี่น้องเห็นภายในพริบตา ออกมาอัดคลิปร้องห่มร้องไห้บอกว่าเกลียดคนไทย เกลียดคนไทยมากๆเพราะว่าคนไทยทำให้พี่ชายของเขาต้องมาจบชีวิต หรือว่าต้องมาตุยเนาะพี่น้องเนาะหนุ่มเขมรคนนี้ก็ถือว่านี่ละเพิ่นว่าว่า ปากพาซวยเนาะพี่น้องเนาะปากพาซวย ถ้าปากพาไปในทิศทางที่ดีก็สิสิดี แต่ว่าปากพาซวยกับพากันซวยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ถือว่ากรรมตามสนองกันอย่างทันเห็นทันตาบ่ต้องรอหึงเนาะพี่น้องเนาะฮ้องไห้ขอร้องขอโอกาสจากคนไทย เกลียดคนไทยว่าเป็นเพราะคนไทยพี่ชายของเพิ่นถึงเสียชีวิตเพิ่นว่าพี่น้อง นี่ละเพิ่นบอกว่า พวกเขมรเนาะพี่น้องเนาะ ไม่คิดก่อนพูด บอกว่าผู้นำของตัวเอง เป็นคนฉลาด เป็นคนเก่ง ช่วยเหลือประชาชน เวลาประชาชนลำบาก ตอนนี้เป็นไงล่ะ ขนาด ตุย ยังไม่มีใครไปเก็บศพ มาพี่น้องเนาะ ขนาดตุยยังไม่มีใครไปเก็บศพ แล้วผู้นำของคุณที่ว่าเก่ง ที่ว่ารักประชาชน พร้อมที่จะสนับสนุนประชาชน ตอนนี้อยู่ที่ไหน ทำไมไม่เห็นโผล่หัวมารับผิดชอบ แล้วออกมาขอโทษออกมาลาคนไทยว่าเป็นเพราะคนไทย เอาอะไรมาคิด เพราะว่าคนไทย เขาไม่ได้ทำอะไรคุณ มีแต่คุณที่ทำร้ายประเทศไทยก่อน มีแต่คุณที่เกลียดคนไทยไม่ชอบคนไทยไม่ชอบประเทศไทย คุณก็เริ่มสงครามก่อน แต่พอคุณแพ้คุณออกมาอัดคลิปบอกว่าโทษประเทศไทย ที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องของคุณตุย โทษประเทศไทยว่าเป็นเพราะประเทศไทย ทำให้คนเขมรต้อง มาลำบากอยู่แบบอดๆอยากๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้สนามเองได้เห็นแล้วก็ถือว่าเป็นแต่อีตนสงสารเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย ทหารของเพิ่นนะพี่น้อง ทหารของเพิ่นที่ตุยนะ บ่มีค่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีค่าเลย แค่เพิ่นทหารที่ตุยเสียสละ เพื่อชาติบ้านเมืองนะพี่น้อง เพิ่นให้แค่ข้าวสารหนึ่งกระสอบมาม่าหนึ่งลัง เท่านั้นพี่น้อง แล้วก็ให้ลูกให้เมียให้ พ่อแม่พี่น้องมารับ มารับเอาข้าวสารกับมาม่านะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเยียวยาให้หลายส่ำนั้น แต่กลับมาเบิ่งอีกฝั่งพี่น้องคือประเทศไทย มันแตกต่างกันแนวใดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็คนเขมรก็พากันออกมาอัดคลิป ออกมาเว้าว่าประเทศไทยอยากได้แผ่นดินเพิ่นอยากได้บ้านเมืองเพิ่นเมืองเพิ่นหรือว่าปราสาทตาเมืองธมเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าประเทศไทยนี่อยากได้ สิ่งที่บ่แม่นของตัวเองแต่ว่าคนไทยอยาก แย่งมาเป็นของตัวเองเพิ่นว่าพี่น้อง แล้วก็พากันแต่งเพลงขึ้นมา ลาประเทศไทยลาคนไทย ว่า คนไทย เป็นคนบ่ดีเป็นคนเห็นแก่ตัว อยากได้บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเพิ่นว่าพี่น้อง แบบเฮ็ดหน้าบ่อายหั้นนะพี่น้อง ทั้งๆที่ปราสาทตาเมืองธมนะ ประเทศไทยยังเอิ้นชื่อบ่ชัดเจนเพิ่นว่า คำว่าธมนี่ประเทศไทยมีบ่ชื่อแบบนี้เพิ่นว่าพี่น้อง ทั้งๆที่เป็นของเขมรเขมรมาตั้งแต่ แต่ปู่แต่ย่าเพิ่นว่า แต่ว่าคนไทยกลับ หน้าบ่อายกับอยากสิ่งของที่บ่แม่นตนเองมาเป็นของตนเพิ่นว่า มันแม่นอยู่บ่พี่น้อง แล้วก็พากัน ทนบ่ได้พี่น้องพวกเขมรทนบ่ได้พากันออกมาเว้ามาอัดคลิปออกมาลาประเทศไทยลาคนไทยแนวนั้นแนวนี้ ลาก็บ่มีประโยชน์ดอกเนาะพี่น้องเพราะว่าคนไทยเพิ่นบ่แคร์ และก็หนุ่มเขมรคนนี้ที่เพิ่นออกมาอัดคลิปว่าคนไทยอยู่แนวใดกินแนวใด แล้วเพิ่นก็เว้าว่าเป็นแนวใดประเทศไทยหลังจากเขมรบ่กินของไทยเพิ่นว่า หลังจากที่ชาวเขมรพากันปลุกระดมบ่กินอาหารไทย สิบ่ใช้ อินเทอร์เน็ตไทยสิบ่ใช้อีหยังก็ตามที่มันเกี่ยวกับประเทศไทยเพิ่นจะบ่ใช้เพิ่นว่า แล้วก็ออกมาอัดคลิปท้าทายคนไทยว่าเป็นแนวใด ทางฝั่งเขมรหรือประเทศเขมรบ่กินของไทย ประเทศไทยยังอยู่ดีอยู่บ่เพิ่นว่าพี่น้อง ยังอยู่ดีสินค้านะยังขายดีอยู่บ่เพิ่นว่า หลังจากที่ หลังจากที่ เขมรบ่กินของไทยแล้วหั้นนะเนาะพี่น้องเนาะ ล่าสุดคนไทยเพิ่นก็ บ่ได้กระทบกระเทือนเนาะพี่น้องเนาะถึงเจ้าบ่กิน แต่เป็นหยังเจ้าถึงเอาไปขายเนาะพี่น้องเนาะที่แม่ค้าเพิ่นเฮ็ดแบบว่าอัดคลิปอยากให้คนไทยเห็นว่าเพิ่นบ่กินของไทยนะพี่น้องถ้าบ่กินเป็นหยังถึงเอาไปขาย เนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่กินถ้าบ่นำใช้เป็นหยังจึงมีสินค้าของประเทศไทยอยู่ในประเทศตัวเอง เนาะพี่น้อง แล้วคือสาวเขมรที่เพิ่นออกมาทุบขวดบอกขวดเบียร์บ่กินของไทย เฮ็ด เฮ็ดแบบว่า อยากท้าทายคนไทยซื่อๆเนาะพี่น้องแต่พอหลังกล้องแล้วสนามว่าร้อยทั้งร้อยเลยแหละ ก็คือขาดของไทยบ่ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอยากเฮ็ดอวดเก่งใส่คนไทยอยากท้าทายคนไทยหั้นนะพี่น้อง ถ้าคนจริงนะเขาสิบ่เฮ็ดพฤติกรรมโชว์โง่ออกมาให้หมู่เห็นดอกเนาะพี่น้องเนาะ เขาบ่โชว์โง่มาให้หมู่เห็นดอก เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนไทยเอาจริงแล้วเพิ่นตัดตัดไฟพี่น้อง ตัดไฟบ่ให้ส่งให้พวกเขมรแล้วพี่น้องเพราะว่าพวกเขมรนี่พวกบ่สำนึกบุญคุณ ต้องบ่ให้ ส่งอิหยังให้พวกเขมรต้องให้เขมร ใช้ของตนเองถ้าเก่งจริงเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องมา ขอร้องให้คนไทยช่วยเหลืออีกต่อไป เพราะว่า คนเขมรนี่ บ่สำนึกบุญคุณคนเนาะพี่น้องเนาะ กินบนกินบนเรือขี้บนหลังคาเพิ่นว่า เชื่อใจบ่ได้ ถ้าเป็นหยังเกิดขึ้นมาก็แนะนำให้ไป ไปไปขอร้องหรือว่าไป ขอความเห็นใจจากผู้นำของเพิ่นเองเด้อบาดนี้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็อวดพากันอวดเก่งว่าผู้นำของเพิ่นน่ะดีจบสูงผู้นำของเพิ่นน่ะ แนวนั้นแนวนี้เพิ่นพากันออกมาอวดแหน่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้าว่าเป็นหยังก็ให้ไปขอร้องหรือไปขอความเห็นใจจากผู้นำของเพิ่นเนาะพี่น้องบ่ต้องมาขอความเห็นใจจากคนไทยอีกต่อไป เพราะว่าในเมื่อเกลียดกันแล้วสร้างกันแล้ว ก็บ่ต้อง มากพึ่งพาอาศัยกันต้องพึ่งพาอาศัยตัวเองบัดนี้เนาะพี่น้อง บ่ต้องมาเว้าแนวนั้นแนวนี้ว่าให้คนไทยสงสารแนวนั้นแนวนี้ เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคนเก่งคนอวดเก่งนี่ก็สมควรได้รับ ได้รับสิ่งที่มันสิตามมาเนาะพี่น้องเพราะว่าตามสนามได้เห็นนี่ก็หลายคนได้ลาไทยแต่ก็บ่วิดประเทศไทยนะลางคนก็ลาจนบ่จักแนวสิเฮ็ดแต่ไปไสบ่หม่มแล้วก็ออกมาขอโทษ บอกคิดว่าคนไทยสิเห็นใจแล้วก็ออกมาขอโอกาสจากคนไทยกันหลายเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ยังมีที่พวกปากดีที่ยังอยู่ในรูในถ้ำ ยังบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวก็ยังพากันออกมาลามาเว้าแต่ว่าถ้าอยากเฮ็ดหยังก็ ให้พิจารณาเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วจั่งออกมาเว้า ถ้าบ่พิจารณาเบิ่งแล้วนี่ผลที่ตามมานี่มันสิตัวเองเป็นคนได้รับเนาะพี่น้องก็โอเคเด้อพี่น้องถ้าว่าสนามว่าผิด